ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
รมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารไตรมาสที่ 3 ปีงบประมาณ 2567 ค่ะ ในลำดับแรกนะคะ ขอเรียนเชิญท่านภิรมย์ชุมนุม ท่านนายอำเภอปากเกร็ดได้กล่าวต้อนรับท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญณโพเดียมค่ะ
คลินิก เกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ในวันนี้ สภาพทั่วไปของอำเภอปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดแบ่งการปกครองเป็น 12 ตำบล 51 หมู่บ้าน 65 ชุมชน มีเทศบาลนคร1แห่งคือเทศบาลนครปากเกร็ด และมีเทศบาลตำบล1เทศบาลคือเทศบาลตำบลบางพลับ องค์การบริหารส่วนตำบล 6 แห่ง มีประชากรทั้งสิ้น 254,514 คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว ค้าขาย รับจ้างและการเกษตร มีการใช้ที่ดิน เพื่อการปลูกไม้ผล ปลูกข้าว พืชผัก ไม้ดอก ไม้ประดับ และไม้ยืนต้น และอื่นๆคิดเป็น9%ของพื้นที่ทั้งหมด พื้นที่แหล่งน้ำคิดเป็น6%พื้นที่หมู่บ้าน ตัวเมือง และย่านการค้า คิดเป็น75%ถ้าเปรียบเทียบท่านจะเห็นว่าพื้นที่ของปากเกร็ดเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่อยู่อาศัย เป็นพื้นที่เมือง เป็นพื้นที่ย่านการค้าถึง 75% นะครับ รวมพื้นที่ทั้งหมดนะครับ พื้นที่ที่ทำการเกษตรจริงๆของเรานะครับ พื้นที่เรามี 58,237 ไร่ มีเกษตรกรทั้งสิ้น 859 ครัวเรือน ซึ่งมีครัวเรือนที่ ได้ปลูกข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของอำเภอปากเกร็ดเรา ปัจจุบันซึ่งมีอยู่น้อยนะครับ มีเพียง 2,701 ไร่นะครับ รองลงมาคือไม้ผลและไม้ยืนต้นประมาณ 1,800 ไร่เศษ ไม้ดอกไม้ประดับ มีเพียง 37 ไร่เศษนะครับ ส่วนพืชผักสมุนไพรเรามีเพียง 51 ไร่เท่านั้นเองนะครับ ในโอกาสนี้กับผมนายภิรมย์ชุมนุมในนามชาวอำเภอปากเกร็ดขอต้อนรับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนนทบุรีและคณะด้วยความยินดียิ่งขอขอบพระคุณครับ
ไม้ผลและไม้ยืนต้นจำนวน 201 ไร่ ไม้ดอกไม้ประดับจำนวน 15 ไร่ และพืชผักสมุนไพรจำนวน 3 ไร่ตามลำดับ สุดท้ายนี้เทศบาลตำบลบางพลับขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีและคณะ ที่ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระบรมราชานุเคราะห์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ต่อไป ขอบคุณครับ
โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรได้อย่างรวดเร็วทั่วถึงและสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร ซึ่งมีการบูรณาการความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกรให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยเป็นการปฏิบัติงานในเชิงรุกที่ทำให้เกษตรกรในพื้นที่เป้าหมายที่มีปัญหาได้รับการบริการทางการเกษตร ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีรวมทั้งในอำเภอปากเกร็ดและได้รับความอนุเคราะห์สถานที่จากเทศบาลตำบลบางพลับ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีกล่าวเปิดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ต่อไป
พิธีเปิดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ไตรมาส 3 ในวันนี้ โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เป็นรูปแบบหนึ่งของการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรในพื้นที่พร้อมกับการถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรไปในคราวเดียวกันเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรเป็นอย่างยิ่งเฉพาะการเกษตรกรชาวเกษตรกรที่จะได้รับการบริการแบบครบวงจรในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการนำบุคลากรอุปกรณ์เครื่องมือ และองค์ความรู้ทางด้านเกษตรมาให้บริการกับพี่น้องประชาชนและเกษตรกรในพื้นที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่มาร่วมงานในวันนี้ ขอให้ใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวท่านเอง ในการที่จะเข้ารับบริการหรือปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในส่วนของข้าราชการเจ้าหน้าที่ของกระทรวงเกษตรสหกรณ์และราชการเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภายในจังหวัดนนทบุรีซึ่งมาปฏิบัติงานในครั้งนี้ขอให้ท่านดำเนินงานอย่างเสียสละมีจิตอาสาให้บริการกับพี่น้องเกษตรกรอย่างเต็มใจให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องเกษตรกรด้วยความภาคภูมิใจ และขอเพิ่มเติมนะคะวันนี้คือเราจะมีน้องๆยุวเกษตรจากโรงเรียนทั้ง3แห่งก็จะเป็นโรงเรียนของ วัดใหญ่สว่างอารมณ์โรงเรียน วัดสาลี โขนะคะแล้วก็มีโรงเรียนวัดบางบัวทองที่เข้ามาร่วมงานวันนี้เพราะว่าน้องรู้ว่าเกษตรจะเป็นอนาคตของเกษตรกรในภายภาคหน้าตรงนี้ก็ต้องให้มีการเรียนรู้ตั้งแต่วันนี้นะคะก็ท้ายสุดนี้ดิฉันต้องขอขอบคุณผู้จัดงานทุกหน่วยงานที่ร่วมกันจัดงานครั้งนี้ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและขออวยพรให้ทุกท่านที่มาปฏิบัติงานและร่วมงานในวันนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญเป็นกำลังในการพัฒนาการเกษตรของประเทศชาติให้เจริญยิ่งยิ่งต่อไปบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วดิฉันขอเปิดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ปีงบประมาณพุทธศักราช พ.ศ. 2567 ไตรมาส 3 ณ บัดนี้และขออวยพรให้การจัดงานครั้งนี้จงประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของทุกประการขอบคุณค่ะ
ขอเสียง
แรงบันดาลใจให้เราทำเนี่ย มาจาก
นี่ครับองค์ท่านครับในหลวงรัชกาลที่9ครับ
อะไร
คือหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่ท่านพระราชทานไว้ให้คนไทยถ้าเพียงแต่เราได้ฟังแล้วเราไม่ได้ปฏิบัติเราไม่รู้แต่ถ้าเราทำเองเราจะรู้ว่ามีประโยชน์มากเลยครับ ครับ
แล้ว นอกจากเราทำแล้วเราเผยแพร่ให้คนมาไหม
ครับ เผยแพร่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่ามีใครมาดูเรา
ครับ ครับเพราะว่าที่สวนเราเป็นแหล่งศูนย์แหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรด้วยเป็นศูนย์ถ่ายทอดด้านการเกษตรด้วยแล้วตัวผมเองก็เป็นวิทยากรออกไปบรรยายต่างๆเรื่องของการปลูกผักการทำเกษตรแบบผสมผสานหลักเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่ผู้ที่สนใจชุมชนต่างๆหรือว่านักเรียนนักศึกษานี่เราสอนครับ
แล้วบรรพบุรุษพ่อแม่เราเคยทำอย่างนี้มาก่อน
ทำการเกษตรนะแต่ว่าสมัยก่อนครับก็ผมอยู่จังหวัดนนท์เมื่อก่อน ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายก็ทำสวนทุเรียนปัจจุบันทุเรียนไม่มีน้ำท่วมตายไปหมดแล้วก็ปลูกหญ้าก็เลยมาทำเกษตรแบบผสมผสานครับ
แล้วที่ดินที่เรา ใช้ทำเกษตรเนี่ยเป็นของเราเองหรือยังไง
ตอนนี้ผมอ่ะพอดีที่ดินของผมอ่ะอยู่ข้างในมันไม่ได้ติดริมถนนตอนนี้ที่เช่าเขาอยู่ พื้นที่1 ไร่ทำทุกอย่างเลย
แล้วผลตอบ
อยู่ได้
กลับเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ผมต้องกลับเป็นในด้านเศรษฐกิจนะเลี้ยงดูครอบครัวได้สองในด้านสังคมเป็นที่คนที่มาดูงานศึกษาความรู้แล้วเขาไปทำต่อยอด สามในด้านสิ่งแวดล้อมจากป่ารกๆเนี่ยเราสร้างเป็นสวนเกษตรซึ่งมีทั้งไม้ผลพืชผักต่างๆตอนนี้ก็ทำให้สภาพสิ่งแวดล้อมดีกว่าเก่าครับ
ท้ายสุด อยากให้เชิญชวน ใครก็ได้ประชาชนทั่วไปนักเรียนนิสิตนักศึกษาจะเข้ามาดูงานเรามายังไงไปยังไง
ครับยังไงก็ขอเชิญชวนนะครับที่สวนเกษตรพันไม้ครับหรือสวนลุงเกษตรเนี่ยนะฮะคือว่าอยู่หมู่8ตำบลสะอิดอำเภอปากเกร็ด อยู่ที่ตำบลสะอิดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับอยากให้ทุกคนไปดูนะครับเพราะที่นั่นคือแค่ พื้นที่1 ไร่นะครับทำการเกษตรแบบคนเมืองโดยเฉพาะคนเมืองครับไปดูทำการเกษตรที่นั่นครับ
ครับผม บอกเบอร์โทรศัพท์หน่อยเผื่อใครไปไม่ถูก
บอกโทรศัพท์ครับเบอร์โทรติดต่อผมตรงๆนะผมชื่อลุงเกษตรนะครับติดตามได้ใน Facebook นะครับสวนลุงเกษตรได้อิฐนนทบุรีหรือว่าทาง YouTube ก็ลุงเกษตรนะเบอร์โทรศัพท์ผมครับ 0928647963 ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะปัตตานีแน่นหนาค่ะเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนนทบุรีนะคะ วันนี้ก็มาออกบูธในงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นะคะ ที่ เทศบาลตำบลบางพลับนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเรานะคะได้ออกบูธให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะกองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมให้กับเกษตรกรและผู้ยากจนนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเราได้นำเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตซักซ้อมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตยืนตรงกลางนะคะของน้องเบิร์ต
จากพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญของปี
เดี๋ยวขออนุญาตซักซ้อมนิดนึงค่ะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่
2567 นะคะ มาแจกให้เกษตรกรถึง
ท่าน เราจะเปิดเพลงมหาฤกษ์นะคะ
8 สายพันธุ์นะคะ รวมทั้งนะคะเราได้แจกนะคะ
ตอนที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะท่านเดินขึ้นไปด้านบนท่านเปิดวงเพลงออกมาที่เพลงแพรเสร็จ
กิ่งพันธุ์นะคะแพรเซี่ยงไฮ้นะคะซึ่งนับว่าเดือนนี้ค่ะเป็นเดือนของการที่เราจะร่วมกันปลูกต้นไม้เนื่องจากวันต้นไม้แห่งชาติเมื่อวันที่ 22 พฤษภาที่ผ่านมานะคะก็จะมีกิ่งพันธุ์แจกเกษตรกรให้กลับไปปลูกเพื่ออนุรักษ์นะคะสิ่งแวดล้อมที่บ้านตัวเองด้วยค่ะก็ยังไงก็เชิญชวนนะคะให้มารับนะคะ
ท่านจะประจำยังจุด โพเดียมด้านบนแล้วก็กล่าวเปิดงานนะคะพอกล่าวเปิดงานเสร็จปั๊บค่ะ ดิฉันจะเชิญทีมงานนะคะยกโพเดียมลงแล้วก็มาคล้อง บริเวณตรงกลางเวทีแห่งนี้นะคะเพื่อที่ให้ท่านประธาน
พันธุ์พืชนะคะพันธุ์เมล็ดข้าวพระราชทานแล้วก็กิ่งพันธุ์แพรเซี่ยงไฮ้ได้ที่บูธสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ทำการลั่นฆ้องจำนวน 3 ครั้งนะคะ หลังจากลั่นฆ้องจำนวน 3ครั้งแล้วค่ะ ทุกท่านจะได้ยินเสียงเพลงมหาฤกษ์ดังขึ้นนะคะหลังจากที่ท่านประธาน
หลังจากเสร็จงานแล้วเราสามารถติดต่อทางคุณได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ตีฆ้องเสร็จ 3 ครั้ง
ช่องทางไหนบ้างครับ
ได้ค่ะ
จะมีเพลงบรรเลงมหาฤกษ์ดังขึ้นนะคะ
สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนนทบุรีนะคะก็ตั้งอยู่ที่ศาลากลางนะคะ
ขอให้ทุกท่านที่อยู่บริเวณงานยืนขึ้นนะคะ
จังหวัดนนทบุรีชั้น 4 นะคะขึ้นลิฟต์ไปเลี้ยวขวาค่ะ
เมื่อเพลงมหาฤกษ์ดังนะคะทุกท่าน
ห้องสุดท้ายซ้ายมือนะคะก็สามารถ
ยืนนิ่งตัวตรงอยู่ในภาวะสงบนะคะจนกว่าเพลงบรรเลงมหาฤกษ์จะบรรเลงจบนะคะ
ที่จะไปหาไปพบกันได้ปรึกษาหารือนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรได้นะคะ
เมื่อเพลงบรรเลงมหาฤกษ์บรรเลงจบแล้วทุกท่านก็สามารถนั่งลงได้ตาม
นอกจากนี้เรายังมีหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องนะคะเช่นสำนักงานเกษตรจังหวัดนะคะ สำนักงานประมงจังหวัดสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัด
ปกตินะคะเพื่อที่ จะเข้าสู่ในช่วงของพิธีการในลำดับต่อไปนะคะ
สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดแล้วก็โครงการชลประทานในพื้นที่นะคะ
เน้นย้ำนะคะเพลงมหาฤกษ์จะดังขึ้นหลังจากที่ทางท่านประธานในพิธีทำการ
ที่จะให้บริการข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีด้วยค่ะ
ตีฆ้องหรือว่าลั่นฆ้องแล้ว
ค่ะก็สามารถที่จะปลูกง่ายมากเลยนะคะ
เราจะซ้อม ก่อน
แค่ลงไปปักชำนะคะ แล้วก็ไม่กี่วันเขาจะฟื้นตัวค่ะก็ถือว่าเป็นกิ่งพันธุ์ที่ปักชำแล้วก็สามารถขยาย
โอเคเดี๋ยวพี่ทีมเครื่องเสียง ทำการเครื่องเสียงได้เลยเดี๋ยวเราจะซักซ้อมในเรื่องของการเปิดงานด้วยนะคะที่ท่านประธานลั่นฆ้องจำนวน 3 ครั้ง
พันธุ์ได้ง่ายค่ะโดนแดดก็จะออกดอกสวยงามค่ะ ตอนนี้ก็เป็นกิ่งพันธุ์ตรงนี้เอามาหลากหลายดอกหลากหลายสีเลยค่ะ
โอเคค่ะขอเรียนเชิญผู้แทนเกษตรกรนะคะที่ได้เตรียมไว้ค่ะมาด้านหน้าเวทีเลยค่ะในรอบแรก7ต้นแล้วก็รอบที่2 7ต้นนะคะต่างๆภายในงานในวันนี้นะคะได้มีบูธในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะแล้วก็หน่วยงานภาคีร่วมอื่นๆนะคะทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคการศึกษาในวันนี้ค่ะ